สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง PebbleGreen และวันนี้เราก็อยู่กับเกม Grand Piece และในคลิปนี้ผมก็จะมาฟาร์มเลเวลจากเลเวลหนึ่งจนเลเวลตัน ด้วยผลยางนะ เป็นผลระดับ rare นะ แล้วนอกจากฟาร์มเวลนะครับ ผมก็จะทำเกียร์สองด้วย จะยากลำบากขนาดไหนก็ไปรอดูกันได้เลย ขั้นแรกนะครับ ก่อนที่จะเล่นเกมเราก็มาสร้างตัวกันก่อน ผมก็จะแต่งตัวให้เหมือนลูฟี่เลยนะ แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นผู้หญิงก็ตามที่เห็นในวิดีโอเลย นี่กางเกงสีนี้ แล้วก็เสื้อเป็นทรงนี้ แล้วก็สีแดง และขั้นต่อไปนะครับก็คือการหาผลปีศาจมากิน วิธีหาก็ง่ายๆเลยนะ เพราะว่าผลนี้มันเป็นผลระดับ rare ผมก็มาหาที่ trade server นะครับ นี่คนตกปลาเต็มเลย ก็ได้มาผลหนึ่งนะ ผลยาง จากนั้นผมก็เก็บเข้าตัว แล้วก็ย้ายมาที่โลกหลักเพื่อกินนะ หลังจากที่ผมกินผลโกมุโกมุแล้ว ผมก็กลายเป็นมนุษย์ยาง และพร้อมไปฟาร์มได้ นี่ผมก็มาเริ่มฟาร์มกับพวกโจรภูเขาเลยนะ ก็ไล่เก็บเวลไปเรื่อยๆ ฟาร์มไปเรื่อยๆก็ได้ท่าแรกนะครับ เป็นหมัดยางยืด ก็ใช้ได้ไม่กี่ครั้งนะ เพราะว่าใช้แป๊บๆ stamina ก็จะหมดแล้ว ก็ต้องต่อยธรรมดาไปก่อน จากนั้นนะครับก็มาลองตีบอสโจรภูเขา ก็ใช้หมัดยางยืดนี่แหละต่อยมัน แล้วผมก็ฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ฟาร์มพวกลูกน้องแล้วก็พวกบอส จนเลเวลเยอะพอประมาณ ก็มาซื้อเรือ แล้วก็ย้ายไปที่ quest ต่อไป ที่เมืองต่อไปนะ ก็มาสู้กับพวกโจรทะเลทราย ใช้ผลยางนี่แหละ หมัดยางยืด ก็เริ่มต้นการผจญภัยเหมือนกับลูฟี่เลย นี่ก็ทั้งต่อยธรรมดาแล้วก็ยางยืด จากนั้นนะครับก็ย้ายมาอีกที่เกาะหนึ่งเป็นเกาะเชลทาว ก็มาตีกับพวกทหารเรือ นี่หมัดปืนยางยืด
ゴムゴムの
และระหว่างที่ฟาร์มที่เชลทาวนะครับ ผมก็ฟาร์มเพลินเกินไป จนเลเวลเกินของเกาะโซแล้ว ผมก็เลยไปแค่ quest ส่งของพอนะ จากนั้นก็ไปที่บาลาดิเอเลย พอมาบาลาดิเอนะครับ ก็มาตีกับพวกโจรในร้านอาหาร ก็ใช้ trick แบบนี้ตามวิดีโอเลย ค่อนข้างง่ายเลยนะ ใช้บาซูก้ายางยืด แล้วก็หมัดปืนกลยางยืด กินนิ่มๆเลย
ゴムゴムのバズーカ。
พอฟาร์มเวลไประดับหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็ย้ายไปอีกเมืองหนึ่งเป็นเมืองของอาลอง มาตีกับมนุษย์เงือก ก็ทั้งหมัดปืนกล ทั้งหมัดบาซูก้ายางยืดเลยนะ อย่างกับในอนิเมะ จากนั้นนะครับผมก็วางแผนที่จะมาซื้อแกปโปะ แต่ว่าแกปโปะที่ผมจะซื้อยังซื้อไม่ได้นะครับ เพราะว่าเลเวลยังไม่พอ ผมก็เลยต้องกลับไปฟาร์มเวลก่อน ก็กลับมาฟาร์มที่เกาะอาลอง ก็ใช้พวกบาซูก้ายางยืดอย่างนี้เลยนะ
ゴムゴムのバズーカ。
พอฟาร์มที่เกาะอาลองจนเวลเยอะนะครับ ก็ย้ายมาที่เกาะสกายเปีย ตีกับพวกสกายเปียน ก็ฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย
ゴムゴムのバズーカ。
นี่นะครับ ตอนไม่มีแกปโปะก็ใช้วิธีนี้ในการขึ้น เป็นจรวดยางยืดนะครับ และพอฟาร์มไปเรื่อยๆจนเวลพอที่จะซื้อแกปโปะได้แล้วผมก็มาที่เกาะเพื่อมาซื้อแกปโปะนะนี่เป็นลูฟี่แต่ว่าเดินชมจันทร์ได้โคตรเท่ จากนั้นนะครับพอมีเดินชมจันทร์แล้วผมก็มาทำฮาคิเกาะก็ถึงจะเป็นผลระดับ rare นะครับก็ไม่ได้ฟาร์มยากขนาดนั้นนะเพราะว่าเป็นผลยางก็มี trick ในการฟาร์มอยู่ สุดท้ายนะครับพอฟาร์มไปเรื่อยๆก็ได้ฮาคิเกาะมาแล้วนี่หมัดยางยืดผมก็เปลี่ยนสีตามฮาคิเลยนะอย่างเท่หมัดปืนกลยางยืดสีดำ
Yeehaw!
เอาละทีนี้เราก็ไปฟาร์มที่เกาะต่อไปกันได้ทีนี้นะครับผมก็กลับมาฟาร์มต่อที่สกายเปียก็มาตีกับพวกนี้เลยระหว่างฟาร์มนะครับก็เปิดฮาคิเพื่อเพิ่มความนานของฮาคิด้วย จากนั้นนะครับผมก็ย้ายมาที่เกาะฟูจิโทระ แล้วก่อนที่จะย้ายผมก็รับ quest ฮาคิสังเกตมาด้วยก็มาฝึกฮาคิสังเกตที่นี่เลย ฝึกไปเรื่อยๆจนได้ฮาคิสังเกตมานะตอนนี้ผมก็มีสองฮาคิแล้วก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้นอีกระดับหนึ่งแล้ว
Okay.
จากนั้นก็เริ่มฟาร์มต่อกันเลย นี่ถึงจะเป็นผลระดับ rare ก็สามารถฟาร์มได้ไม่แพ้ผล Legendary เลยนะ จากนั้นพอฟาร์มไปเรื่อยๆผมก็มาที่เกาะมนุษย์เงือกเพื่อมาตีกับพวกมนุษย์เงือกนี่ก็ตามที่เห็นในวิดีโอเลยนะผลพระเอกก็ผลยางก็ไม่ได้กระจอกอย่างที่เขาล่ำลือเลยนี่ก็ค่อนข้างฟาร์มง่ายเลย จากนั้นนะครับพอฟาร์มเวลไปเรื่อยๆก็รู้สึกเบื่อก็เลยมาหาตีบอสที่โลกหนึ่งเพื่อเอาของเพิ่มเลือดนะอย่างเช่นพวกเสื้อเกราะแล้วก็ผ้าคลุมของบอสนะก็มาลองตีกับบากี้นี่อย่างกับในอนิเมะสู้กับบากี้นะครับก็ตีกับมันไปเรื่อยๆจนได้พวกเสื้อกับผ้าคลุมมานะจากนั้นก็กลับมาฟาร์มต่อที่เกาะมนุษย์เงือกพอฟาร์มไปเรื่อยๆจนเลเวลสามสองห้าก็วางแผนที่จะไปโลกสองนะก็มาเก็บคัมภีร์ จากนั้นก็มาคุยกับลิงเพื่อไปโลกสอง พอมาโลกสองนะครับก็มาเริ่มฟาร์มเกาะที่เริ่มฟาร์มนะครับก็จะเป็นทิวเลบาร์กก็มาตีกับพวกซอมบี้นะก็ตามที่เห็นในวิดีโอเลยนี่ฟาร์มคู่กับผล mythical เลยนะผลพิษพอฟาร์มไปสักระยะนะครับผมก็วางแผนที่จะทำเกียร์สองแต่ก่อนที่จะทำเกียร์สองได้ผมก็ต้องมีหนังสือทำเกียร์สองก่อนและวิธีหาหนังสือก็คือการมาตีคาเคนผมก็ใช้อีกรหัสหนึ่งในการล่อคาเคนนะครับแล้วก็ไล่ตีแบบนี้เลยก็ได้ผลมาด้วยนะผลกระจอกนี่ตีไปเรื่อยก็ได้ทั้งสมุดทำเกียร์สองแล้วก็สมุดทำฮาคิเกาะเวอร์ชันสองด้วยผมก็ทำการทำฮาคิเกาะเวอร์ชันสองซะเลยนี่ได้เป็นสีนี้นะทีนี้ฮาคิเกาะของผมก็แข็งแกร่งอีกระดับหนึ่งจากนั้นนะครับผมก็มาคุยกับโพเนกิฟก็เป็นการเริ่มทำ quest เกียร์สองนะ quest แรกนะครับก็คือการตีกับคอกโคไดหรือผู้ใช้ผลทรายนั่นเอง ก็ใช้อีกรหัสหนึ่งมาช่วยนะ ถ้าตีคนเดียวนี่ไม่ไหวแน่นอน เพราะว่ามันเป็นสายโลเกีย ฮาคิผมก็อยู่ไม่ได้นานด้วย พอตีกับพอโคไดได้แล้วนะครับ ก็มี เอฟ ซี ของผมมาอาสาสมัครช่วยทำ quest นะ ก็เป็นคนนี้เลยตามที่เห็นในคลิป นี่และ เอฟ ซี คนนี้นะครับ ก็เป็นผู้เล่นเก่าเล่นมานานแล้วก็ค่อนข้างเล่นจนชำนาญเลย จากที่เห็นนะครับ เขาตีกับบอจิได้อย่างสบายๆ ไม่ต้องให้ผมช่วยเลยนะ จากนั้นนะครับ พอเปิดประตูเพื่อ summon โมเลียมาได้ก็ช่วยกันตีกับโมเลียนะ แต่เหมือนว่าแต่ดูเหมือนว่าเขาจะแบกผมนะครับ ผมไม่ได้ตีอะไรเลย แค่ทำ damage ให้ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เลือดตาแทบออกแล้วนะ พอตีกับโมเลียเสร็จก็มาคุยกับโพเนกิฟที่ทิวลบาร์ก โพเนกิฟมันก็ให้เรามาที่เกาะเดสโรซานะครับ เพื่อมาคุยกับโพเนกิฟอีกอันหนึ่ง และโพเนกิฟของเดสโรซานะครับ มันก็ให้เราไปตีกับโดฟามิงโก เอฟ ซี ผมก็จัดการ summon อะไรให้เรียบร้อยเลยนะ แล้วจากนั้นก็มี เอฟ ซี ที่เหลือมาช่วยกันตีด้วย เรียกได้ว่าโดฟามิงโกนี่โดนยำเป็นขี้เลยนะ อันนี้ก็คือโฉมหน้าของคนที่มาช่วยนะครับ ก็ได้ลงคลิปแล้ว และหลังจากที่ตีโดฟามิงโกเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการไปคุยกับโพเนกิฟที่โคลอสเซียม และโพเนกิฟที่โคลอสเซียมก็ให้เราไปตีกับลูซี่นะ อันนี้ก็ขอบอกเลยนะครับ การตีกับลูซี่นี่เป็น quest ที่ยากที่สุดของการทำคลิปนี้เลย ตีนานมากนะครับกว่าจะชนะ นี่นะ ขนาดมีคนมาช่วยตั้งหลายคนก็ไม่ไหวนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเลเวลผมยังต่ำเกินไป ผมก็เลยกลับมาฟาร์มก่อน ก็ตีกับเบลลามี่นะ ก็ไม่ได้รับ quest อะไรนะครับ ไม่กล้าเอา quest ลูซี่ออก กลัวได้ทำใหม่หมด ก็ตีกับมันเพียวๆนี่แหละ นี่เหมือนในแอนิเมะเลยนะ ไอ้บอสสปริงตัวนี้ก็ไม่ต้องรับ quest ก็ได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากเลย ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะ พอฟาร์มมาสักพักก็ลองกลับมาตีอีกรอบดู แต่ดูเหมือนว่าก็จะยังไม่ไหวนะครับ สุดท้ายผมก็ต้องคอตกกลับมาฟาร์มกับผู้ใช้ผลสปริงต่อ นี่ตีมันไปหลายตัวมากนะครับ ได้เวลจากตัวนี้เยอะมาก ทั้งตีกับผู้ใช้ผลสปริง แล้วก็มาตีโรงงานล้อด้วยนะ เพื่อเป็นการฟาร์มเลเวล ฟาร์มไปจนเลเวลตันเลยนะครับ ก็ยังไม่ไหว สุดท้ายผมก็เลยต้องเอาดาบโยรุที่มีเอามาใช้ ฟาร์มจนเวลตันก็ยังไม่ไหว สุดท้ายก็เลยต้องเอาอาวุธอันอื่นมาช่วยด้วย นี่นะลูฟี่ถือดาบดำโยรุโคตรเท่ผลยงผลยางไม่ใช้ละ ใช้ดาบดำแทนไปก่อนแล้วกัน ไม่งั้นไม่ไหวจริงๆนะครับ เพราะว่ากว่าจะทำ damage มันถึงได้เนี่ยก็ยากมากเลย แล้วไหนจะต้องกังวลเรื่องตกคอลอสเซียมอีก ถ้าเราตกนี่คือแพ้นะครับ เราต้องออกจากสนาม นี่ก็มีทั้งผลมังกร แล้วก็ผลหลายอย่างเลย แล้วผมก็ใช้ดาบดำ ตีไปเรื่อยๆ จนทำ damage มันได้ตามที่กำหนดนะ แล้วผมก็ตกเวที แต่ว่าเราสบายนะครับ เพราะว่าเราทำ damage ถึงแล้ว ที่เหลือก็ปล่อยให้เพื่อนจัดการเลย สุดท้ายก็ผ่านนะ และในที่สุด quest เกียร์สองผมก็ทำได้สำเร็จ ก็ต้องขอบคุณคนในคลิปด้วยที่มาช่วยผมตี นี่นะก็มาคุยกับโพนิกิฟอ๋อแล้วก็มีอีกอันนึง หลังจากตีลูซี่ก็ต้องไปตีคาเคนอีกนะ แต่ว่าก็ไม่ยากอะไรนะครับ มันให้ตีคาเคนสามตัว แต่ว่าผมลืมอัดไว้ พอตีคาเคนครบก็กลับมาคุยกับเลลี่ เลลี่ก็บอกว่าเราพร้อมที่จะใช้เกียร์สองแล้ว นี่และในที่สุดผมก็ได้เกียร์สองมา รับ quest ไว้ตั้งแต่เวลสามร้อยกว่าๆเพิ่งทำ quest เสร็จตอนเวลตัน ขอบอกเลยว่าตั้งแต่ทำคลิปฟาร์มนี่ ผมว่าผลยางก็น่าจะเป็นหนึ่งในผลที่ยากที่สุดเท่าที่เคยทำมาเลย ไม่ใช่อะไรนะครับ มันยากตรงทำเกียร์สองนี่ไหนในที่สุดก็ได้มานะ ก็มาลอง skill เลย เกียร์สองก็จะเป็นการอัปเกรด skill นะ ก็จะมีทั้งความแรง ความเร็ว แล้วก็ damage ที่เพิ่มขึ้น ตอนนี้เกียร์สองก็เหมือนจะเทียบเท่ากับผลปีศาจระดับ Legendary ได้เลยนะ จาก skill และ damage นี่ ulti หมัดปืนช้างยางยืด ก็ค่อนข้างเท่เลย จากผลระดับ rare ก็กลายเป็นผลระดับ Legendary แต่ก็กว่าจะได้มาก็ค่อนข้างเลือดตาตกเลย ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ค่อนข้างมาไกลเลยนะ จากโลกหนึ่งแล้วก็ผลยางกากๆสู่โลกสองเวลตันและเกียร์สองด้วย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องของผมด้วยนะครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่ม Discord เพื่อไปดูกิจกรรมแจกผลด้วยสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตาม ไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูกันได้เลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ และคลิปหน้าจะเป็นฟาร์มผลอะไรก็รอดูกันได้เลยนะ โชคดีทุกคน